เลยเนาะมาเดี๋ยวไปน้อยเออเออเป็นที่เป็นใจนะหนูเป็นอะไรเนอะ
มารับได้เลย
เออเออเออมาท่านนุ้ยมาก้ามาก้ามาต้อยลังอีกหนึ่งกับไปลังอีกหนึ่งอ่าเอาก้ามาเลยลูกก้ามาเลยก้ามาเลยหนังจากริมโน้นมาเลยลูก อ่าจัดเต้วมาเลย เดี๋ยวทำไมได้ที่ไม่ดับที่ แต่อย่าร่มหมดเอาต่างเพลงไม่ได้ นะครับอ่ายับไปลังอีกลูกยับลังอีกอ่า เดี๋ยวนุ้ยลูกเจ้าว่างบ้านลูกเทศอ้างจากโรดรอบลูกเลยบอกกราบได้ไม่ลงบนบ้านนะนุ้ย เอา ลูกเจ้าแต้วลังเลยลูกแต้วลังเลยอ่าอย่าให้คิดกันแรงลูกนะ อ่าเอาเอาเป็นที่เป็นใจเออเออ นี่ป่าตับลานข้าวลูกเนอะ อ่า เรามาโร่หมูมาแล้วอาจารย์เป็นที่เป็นใจ เอาเด่นจากการกันเอา อ่าลูกเจ้า จังเทียนเลยยิงเพื่อนพิษ เออไปไปไปเข้าไปอาช่วยให้กระจับแต้วนี้ถ้าแต่เยาทำไม่โจนะครับลูกอ่า เอาพร้อมเลยลูกนะวางปานข้างหน้าลูกวางปานข้างหน้าใหญ่เก๋เด้งอ่าเทศเร็วกราบลงจ้ำที่ลูกกราบจ้ำที่ อ่า กราบลงจ้ำที่และกราบประกองปานตั้งนามโบจ้ำจบเดี๋ยวการครูหม้อของเราว่าเทวารำนี้เรารำเกบุญหรือเรารำไหว้ถ้ารำเกบุญกายด้วยข้าได้ลงเออถ้ารำไหว้กายครูหม้อเป็นทิศเป็นใจให้นะ นะมาเลยทำไมทำได้จริงๆลงก็ใหญ่ที่เจอลงครูตาแก่ จับต้นบุญนะลูกนะจับบุญนะครับ จ้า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  อ่า
นะครับ อีกสักครู่นะครับ รำแก้บนนะครับ ลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบนะครับเตรียมตัวไว้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะ หนึ่งถึงสิบห้านะครับคอยแล้วว่าท่านนะครับลำดับที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอปีปีน้องๆเรากันเอาไว้พร้อมเลยครับผมนะไออาจารย์ดนตรีตีเดียวไปเลยครับไม่ใช่ว่าเล่นดูอาจารย์กันปลำกันไหนเออจากมือเด็กโป๊มาเดียว เออ ปลำเราลงครูคุณตาเด็กลำเปลือหัวใจมาว่ากันนี่ครับอัน เพลินจ๋าเพลินเพลินจ๋าเพลินพิษจ๋า วันนี้ได้ไหม มาดี น้อยอ่ะ ยิ่งดังจะนักนี่ นี่อยู่ในนักนี่ ยิ่งช่วยจัดการให้พี่น้องเราหนังหนังไปติดหนักหนักรอบที่ไอ้ตีตายไปโน่นเลยตีตายไปโน่นเลยและรำลำบากอ่า อ่าเอา หลวงเจ้าหนังอันดาไปอาครูครับซึ่งกันนี้หลวงเจ้าว่าหนังวันนี้ทักร่องฐานนะจ๊ะนะหนังวันนี้ร่องฐานจ้า
นะครับท่านหนึ่งท่านใดนะครับ
มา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 เออ
มีความประสงค์จะ
เอาอืม
จองนะครับไหมชัยสมบัตินะครับ
อ่าหนังลงลงหนังลง
ร่วม
หลวงเจ้าอย่าหนังปะนั้น
สร้างมณฑป
หลวงเจ้าหนังเลยต้องควายตีนด้วยได้ด้วยนะจ๊ะ
ส ถาน ขอเชิญครับ
อ่าหลวงเจ้าหนังให้ควายตีนปะนี้ได้ด้วยนะ
ป้าย เขียนไว้นะครับข้างโรงมโนรา
อย่าทำทุกของพวกกินหลก
จองทุนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ตายายดาเมจานไม่ใจเคย เออยกตีนขึ้น เออถ้ายกไม่ขึ้นลงมาหนังลาไอ้คนเดินไอ้คนเดินขึ้นมา ตั้งใจตั้งยกตาแก่ยกตานั่งตั้งใจตั้ง รอบเนี่ยมาจ้า อ่ายกมือจ้าเดี๋ยวดิกตีนกันนะดิกตีนกันมือกันหูกันนะเออแต่ธรรมดาโผล่มาประกันเลยเยอะ เอาโอ้ขึ้นให้พร้อมโลก โอ้แล้วว่าโอ้ โอ้โอ้ โอ้ นาดองนามือกา มือ ได้แต่มือกาแต่ กาจะว่างเนี่ยว่ามือเอ้ยมือกา วายปลอมลูก ช่องยากาได้ตวนสิบนิ้ว วายปลอมกัน จ้อง ได้ว่าไม่ลูก วายปลอมเลยหลงไปแล้วจันหวานะ ลูกยกขึ้นตังวางคิว ลูกยกขึ้นตังวางคิว ไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรมไหว้คุณพระพุทธ น้องเอ๋ยวางคิวไหว้คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
ที่นี่มาไหว้ คุณพระตรงที่นี่มาไหว้พระตรงบำรุงไม่ให้ลูกตกตามบำรุงไม่ให้ลูกตกตาม
อ๋อเอ๋ยคุณพระตรงและบำรุงไม่ให้ลูกตกตาม
จะไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรม มาประจำในร่างกาย
อ๋อเอ๋ยนะคุณพระธรรมมาประจำในร่างกาย
โอเลวะโอ โอ ครูเจ้าเอ๋ยนะครูตรอน ก็ครูเจ้าเอ๋ยนะครูตรอน จะเดือนก่อนทอง
ออกครูเจ้าเอ๋ยว่าครูสอนรำสะเดืองก่อนเข้ามาโตงา เดืองก่อนโตงานะโน ว่าเดืองก่อนเข้ามาโตงา ว่าครูเอ๋ยนะว่าครูสอนสะเดืองก่อนโตงา
ครูตรอนที่เขียน หนังสือ ถ้าหรือครูตรอนรำโนรา
ครูสอนเขียนหนังสือถ้าหรือครูสอนรำโนรา ว่าครูสอนรำโนรา
แล้วจะรำโนราตะไว้ครู อ๋อรำไปแล้ว มันเอ๋ย
อ่ายกขึ้นยืนยกขึ้นยืน อ่าเดินรำกันให้เป็นวงตามรักโนราเย้ยนะครับ อ่าเดินเป็นวงเป็นวงเป็นวงตามรักกันเป็นวง อ่ายกมือรำกันให้ทุกคนนะครับ เอา อ่าทีนี้ยืนบ้านกับใครนั่งลงในคนนั้นเลย เอารำตากลูกก่อนรำตากลูกก่อน อ่านั่งลงทีนี้ยืนบ้านกับใครนั่งลงในคนนั้นเลยยืนกับใครนั่งในคนนั้น อ่าต่อแถวเข้าเข้ามาเป็นแถวเข้ามาเป็นแถวเข้ามาเป็นแถว
ก็ความกรุณาว่าคนที่อยู่แถวหน้านี้ โยโยงโยงหนังลงสักนิดนะครับ ให้พี่น้องกลางล่างได้ดูด้วย นะครับ ให้พี่น้องกลางล่างได้ดูด้วยครับ เด็ดเร็วไปเลยลงนะออกไปนอกเลยลงไปพัดป่าให้ก็เอาจุดให้ก็เออ ได้รุนเอาไปลาวได้ว่ากันลาว ตั้งจิตตั้งใจดีเราเฮ้ยอย่ามาเกบนนั้นเราต้องมีจิตใจแนวแน่กันนะครับเราเราเลยไม่กล้าที่โดนโนราลาว ตั้งจิตตั้งใจแนวแน่กัน การรอก่อนครับไปนั่งรอก่อนเลยครับผม จ้าจ้าจ้า ไปนั่งรอตานออกก่อนครับพนันครับผมเดี๋ยวแต่ยังมันเต็มนะถึงมันลำบากใจคุณกันไม่ใช่ไหม ครับถ้าไม่เนี่ยคุณนั่งโต๊ะโต๊ะโต๊ะแต้วเลยโต๊ะคิวเลยครับ นั่นนะ เราลัดคิวไม่ได้ครับเราต้องอยู่ข้างนั้น นั่นนะคุณไปนั่งก็ได้ครับนั่งโต๊ะติวโต๊ะคิวเลย เป็นปันเรือลูก มาถึงนี้มาถึงนี้มานี้มา บ้านอยู่ไหนอะลูก อยู่โน้ต เกิดวันแรกลูกเบาเนี้ย วันศุกร์เดือนไร ธันวา ธันวาเดือนไรแม่ตุ้ม จะนาย อายจริงไหม เอออายวันที่สอง ก็ วันศุกร์ใช่ไหม อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ อายหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปีไร